นี่ไปยัดอะไรกันอยู่ในนั้น ดู อันนี้ก็มีโล่งใช่ ดูดูทำ ทำอะไรกันเนี่ย หืม มันรักใคร่กลมเกลียวมันยังไง มันยังไงอาการ หืม อาการมันเป็นยังไง อ๋อ มันขาดความอบอุ่น ขาดความอบอุ่นเหรอ ฮะ ขาดความอบอุ่นเหรอ ขาดความอบอุ่นเนาะ อะไรเนี่ย ไอ้กรงล่างนี่ก็แหกปากร้องอย่างเดียวแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรหรอก เขาไม่ได้ทำอะไรให้หรอก แหกปากร้องไว้ก่อน ดูไปงี้ไปไปเล่นห่างเขา ดูดูดู ขอให้ได้ร้องอ่ะ ขอให้ได้โวยวายอ่ะ เขาไม่ได้ทำอะไร ไอ้ตัวขาวเนี่ยไม่ค่อยทำใครเนี่ย ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวขาวใหญ่เนี่ย ไม่เคยทำใครเลย มีคนอื่นเขากัด